สวัสดีครับสมาชิกครับวันนี้ผมมีรถอีกหนึ่งคันมาฝากนะครับเป็น NV นะครับ นิสสัน NV ปี สองพันหนึ่ง เครื่องออโต้นะครับคันนี้นะครับจะบอกเลยว่าสวยงามนะครับแต่งองค์ทรงเครื่องมาแล้วนะครับเป็นเครื่องเดิมนะครับแต่ว่าทำสีมาแล้วทำเครื่องยนต์มาแล้วดูแลช่วงล่างมาแล้วนะครับและที่สำคัญจัดแม็กชุดหล่อๆมาให้เลยนะครับในราคา หกหมื่นหกพัน บาทนะครับถ้าใครชื่นชอบก็เจรจากับเจ้าของดูนะครับ เอาเป็นว่ารถคันนี้ก็เหมาะกับพ่อค้าแม่ขายนะครับ หรือเอาไปใช้งานในบ้านก็ได้นะครับมันบรรทุกได้ครับเพราะว่ามันมี ข้างหลังนะครับเป็นแคปนะครับนั่งได้ประมาณ สามสี่ คนนะครับเป็นครอบครัวขนาดเล็กเอาไปใช้งานก็คุ้มค่านะครับเอ่อเขาก็จัดทรงให้สวยให้หล่อแล้วนะครับเอาไปใช้งานได้เลยนะครับตัวนี้อะไหล่ไม่จุกจิกนะครับก็มันจะสามารถใช้อะไหล่ในส่วนของนิสสันได้หลายตัวอยู่ครับนิสสันเขาก็ทำมาดีครับอะไหล่ใช้ด้วยกันได้นะครับก็สามารถไปหาข้อมูลได้ที่ NV Club นะครับเขาก็มีคลับมีเรื่องราวของการตกแต่งหรือแม้กระทั่งช่างเก่งๆอะไหล่ที่ไหนหาได้ง่ายหาได้ถูกครับก็ไปสืบ ไปเสาะไปเรียนรู้ได้ในคลับนั่นแหละครับสำหรับคันนี้ก็ถือว่าสวยงามนะครับเอาไปใช้เอาไปค้าขายนี่สบายๆเลยนะครับมันบรรทุกของได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ก็ ถือว่าคุ้มนะครับเอาไปใช้งานรถทำสวยมาแล้วไม่ได้ทำเครื่องนะครับเครื่องเดิมๆช่วงล่างแน่นๆเขาเก็บมาให้หมดเลยนะครับดูจากทรงดูจากสีนะครับสีก็ทำมาใหม่แล้วเอาเป็นว่าถ้าใครชอบก็ต้องไปทดลองขับนั่นแหละครับเอาไปใช้งานนะครับถือว่าคุ้มค่าอีกหนึ่งยี่ห้อเลยนะครับสำหรับนิสสัน อย่างที่บอกครับเครื่องตัวเนี้ยมันก็ทนอยู่แล้วนะครับเอาไว้ใช้งานนี่คุ้มแน่นอนนะครับเอาไปต่อยอดนะครับเอาไปค้าขายรับรองว่าสามารถทำให้พี่น้องใช้งานมันได้อย่างคุ้มค่าแน่นอนนะครับก็มีแคปนั่งได้นะครับข้างหลังครอบครัวเล็กๆหรือแม้กระทั่งจะเอาไว้ขายของแบบนี้ก็ได้นะครับไปตลาดนงตลาดนัดตลาดสดไปเปิดท้ายก็ได้นะครับราคา หกหมื่นหกพัน บาทเนี่ยมันก็คุ้มค่าอยู่นะครับเมื่อเทียบกับรถอีโคคาร์สมัยใหม่ลองคำนวณดูนะครับถ้าใครชอบสนใจก็โทรหาเจ้าของได้เลยผมก็ทำหน้าที่เสาะหามาให้พี่น้องได้เลือกสรรนะครับก็ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับและท่านใดถ้ายังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดรถสวยๆราคาไม่แพงนะครับก็อยากฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่ยังมองหารถและยังไม่เจอนะครับก็ เข้ามาชมได้ครับช่องของผมก็จะพยายามเสาะหามาให้พี่น้องเลือกชมนะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามสำหรับคันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งคันที่พลาดไม่ได้เลยนะครับครบเครื่องในหนึ่งคันเลยนะครับ จะบรรทุกเล็กๆเอาไปค้าขายจะเอาเป็นรถครอบครัวอ่านี่เดิมๆเลยนะครับก็สามารถจะทำได้ทั้งหมดนะครับขึ้นอยู่กับว่าท่านสนใจและจะ ซื้อจริงหรือเปล่าก็โทรไปเลยนะครับขอบคุณครับ